ดอกเอื้องผึ้งค่ะ ไหนแล้วแม่บุญช่วยล่ะ ดอกเอื้องผึ้งอยู่ข้างบันไดทางขึ้นศาลานี้นะคะ แล้วก็กระเช้าสีดาน้อย หอมหินหินเลยดำรวนบานแล้ว อันนั้นยิ่งดอกใหญ่เลยกิ่งนั้นน่ะ โอ้โหหอมเต็มต้นเลย ดอกลำดวนค่ะ ต้นอยู่ ข้างกุฏิคุณแม่เนี่ย ปลูกเมื่อปีสี่เก้า รู้สึกปีนี้ดอกกระดก ดูที่ต้นสูงท่วมกุฏิคุณแม่เลย ดอกบานสะพรั่งทั่วหมดแล้ว หอมกุ้มทีบเลย เมื่อคืนนี้ก็หอมทั้งคืนเลยวันพระด้วย ขอยกต้นลำดวนนี้ถวายเป็นพุทธบูชาพระศาสดานะคะ โอ้โห สวยงามมาก
ข้อกล้ามเนื้อ ยากินมียานวดมีนะครับ โปรมาแกเอาจอดอยู่รออยู่ใกล้ๆบริเวณนี้เถิดครับ เจ็บคอหูตาจมูกเจ็บอักเสบบวม
หอมหอมเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บไปบูชาพระตอนเย็นๆก่อน คงยังไม่โรยหมดเนาะ อันนี้ดอกจีจูมกิ่งนี้ยังจีจูมเยอะอยู่ นี่จูมเขา